รู้รักรอบกรุง ด้วยวิกฤตโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงขึ้นในแต่ละปี เป็นปัญหาที่ทั่วโลกต่างให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายประเทศมุ่งกำหนดนโยบายและมาตรการป้องกันและบรรเทาปัญหาโลกร้อน ด้วยการปรับเปลี่ยนแนวทางในการพัฒนาประเทศไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ โดยใช้พลังงานสะอาดเป็นสำคัญ พลังงานสะอาดคือพลังงานที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือก่อให้เกิดมลภาวะน้อยที่สุดตั้งแต่การผลิต การแปรรูป การนำไปใช้งาน ไปจนถึงการจัดการของเสีย มักเป็นพลังงานที่มาจากธรรมชาติเป็นหลัก สามารถนำมาใช้ทดแทนแหล่งพลังงานแบบเดิมได้อย่างไม่จำกัด อาทิ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพ หรือพลังงานไฟฟ้า ปัจจุบันเราสามารถนำพลังงานสะอาดไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งการผลิตความร้อน การใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคการขนส่ง หรือการผลิตกระแสไฟฟ้าทดแทนเชื้อเพลิงฟอสซิล โดยประเทศไทยมีนโยบายการปรับใช้พลังงานสะอาดมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ การเร่งสร้างสถานีอัดประจุไฟฟ้า เพื่อรองรับการใช้รถ อี วี การสร้างโซลาร์รูฟท็อป หรือโซลาร์เซลล์ลอยน้ำ ที่รองรับการผลิตไฟฟ้าจำนวนมาก การพัฒนาเทคโนโลยีสลับแบตเตอรี่จักรยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงภาคอุตสาหกรรม ก็เริ่มให้ความสนใจศึกษา และพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย นอกจากนี้พลังงานสะอาดยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการลงทุนตลอดห่วงโซ่การผลิตพลังงาน และยังช่วยลดปัญหามลพิษและรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ และแก้ไขปัญหาโลกร้อนได้อย่างยั่งยืน สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน